สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ เขี้ยวเสือกลวง เขี้ยวเสือกลวง เครื่องรางที่มนุษย์เรานำมาจากสัตว์ ส่วนใหญ่ถือเป็นของทนสิทธิ์ มีฤทธิ์ในตัวเองโดยไม่ต้องปลุกเสก เขี้ยวเสือกลวง เสือเป็นเจ้าป่า ขึ้นชื่อในเรื่องเตชะ ตบะ พละ มีอำนาจความกล้าหาญที่เป็นหนึ่ง คำโบราณท่านว่า จะดุต้องดุให้เหมือนเสือ อยู่ในกรงคนยังกลัว หนังหน้าผากเสือ นิยมนำไปลงยันต์ ม้วนทำตะกรุด เล็บและเขี้ยวนำไปปลุกเสก แขวนห้อยคอ และเป็นของขลังเด่นทางด้านคงกระพันชาตรี มนุษย์แลภูตผีสยบเกรงบารมี หนวดเสือ พกไว้เป็นที่เกรงขาม นำไปปรุงเป็นยาสั่งยาพิษได้ แม้กระทั่งรูปลักษณ์ของเสือ ก็นิยมนำไปเขียนเป็นแผ่นยัน หรือสักลงบนผิวหนัง เขี้ยวเสือ ซึ่งโดยปกติด้านในจะตัน แต่เขี้ยวเสือที่มีความพิเศษ คือด้านในกลวง ตั้งแต่รากฟัน ไปจนเกือบถึงปลายเขี้ยว ถือเป็นของทนสิทธิ์หายาก เสือหลวงพ่อปาน วัดคลองด่าน สุดยอดเครื่องรางของขลัง สำหรับเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปาน ท่านแกะมาจากเขี้ยวเสือโคร่ง เป็นรูปเสือนั่งชันเข่า มีทั้งหุบปากและอ้าปาก เท่าที่ทราบ ท่านใช้ช่างแกะอยู่ห้าคน คือ ช่างฟัก ช่างชม ช่างนิน ช่างมาก และช่างมา จึงมีรูปร่างไม่เหมือนกัน เสือเขี้ยวแกะ มักมีขนาดไม่ใหญ่มาก มีตากลม ขาหน้าทั้งสองใหญ่ และเล็บจิกลงบนพื้น จุดสำคัญให้ดูรอยจาน โดยท่านจะจานโตอุ มีทั้งหางตั้งขึ้นและลงที่ขาหน้า และลงอักขระคล้ายเลขสามหรือเลขเจ็ดตรงสีข้าง ส่วนใต้ฐานจะจานยันกอหญ้า ถ้าเสือตัวใหญ่ ท่านจะลงยันกอหญ้าสองตัวตรงข้ามกัน และลงตัวลึ ลือ พร้อมกับตัวอุณาโลม บางตัวมีรอยขีดสองเส้นขนานกัน ดูให้ดีจะเห็นเป็นเส้นลึกและคมชัด จนมีคำกล่าวในการดูเสือเขี้ยวแกะของหลวงพ่อปานว่า เสือเขี้ยวโป่งฟ้า หรือเขี้ยวกวง ตาลูกเต๋า ยันกอหญ้า หน้าเหมือนแมว หูเหมือนหนู ซึ่งมีทั้งแบบเขี้ยวซีกและเต็มเขี้ยว เสือยุคแรกของท่านเป็นเสือเขี้ยวซีก ให้คุณด้านมหาอำนาจ ส่วนเสือตัวเล็กๆ ที่แกะจากปลายเขี้ยว เรียกว่าเสือสาลิกา ซึ่งนิยมเลี้ยงไว้ในตลับสีผึ้งทาปาก การพิจารณาเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน ให้ดูความแห้ง ความเป็นธรรมชาติของเขี้ยวเสือ ต้องพิจารณาเขี้ยวเสือที่มีวรรณะเหลืองใส มีรอยหดเหี่ยวที่เรียกว่าเสือขึ้นขน โดยจะเห็นเป็นเสี้ยนเล็กๆ และอาจมีรอยแตกอ้า หากผ่านการใช้งานมาแล้ว สีของเขี้ยวจะยิ่งเข้ม สำหรับของปลอม มักจะเอาเขี้ยวหมี เขี้ยวหมูป่า หรือกระดูกสัตว์ มาเคี่ยวด้วยน้ำมันงา ซึ่งเขี้ยวจะมีการอมน้ำมันอยู่มาก บางครั้ง พวกหัวหมอ พอเคี่ยวน้ำมันเสร็จ ก็จะเอามาต้ม เพื่อไหลน้ำมันออก ทำให้ผิวมีความด้าน ดังนั้น ของแท้ต้องดูที่เขี้ยวมีความแห้ง วรรณะเหลืองใส ผิวเป็นมันวาวไม่ด้าน และไม่อมน้ำมัน เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน มีพุทธคุณครบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางเมตตา แคล้วคลาด คงกระพันชาตรี แต่ที่เด่นที่สุดคือมหาอำนาจ ใครที่สนใจอยากบูชาไว้ครอบครอง ต้องขอบอกว่าพิจารณากันให้ดี เพราะของดีหายากแบบนี้มีไม่มาก จะเช่าจะบูชา ก็ต้องพินิจพิเคราะห์กันให้ถ้วนถี่ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่อง เขี้ยวเสือกลวง ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ